สำหรับบีบิวรู้สึกมันไม่แฟร์เว้ย ไม่แฟร์ที่ทำไมคนไทยถึงได้ดูอีกเวอร์ชันหนึ่งแล้ว คนเมืองนอกได้ดูอีกเวอร์ชันหนึ่ง ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับบีบิวอีกเช่นเคยนะคะ ในช่อง Aquabbiew นั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะบีบิวก็จะมารีวิวกับเรื่อง บึงกาฬ The Lake ค่ะ บึงกาฬ The Lake นะคะ ก็เรียกว่าสถาปนาตัวเองอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าเป็นไทจูหรือสัตว์ประหลาดของเมืองไทยนั่นเองค่ะ หนังเรื่องนี้นะคะใช้เวลาถ่ายทำทั้งหมด 5 ปีด้วยกันนะคะ กว่าจะคลอดออกมาให้เราดูในโรงภาพยนตร์ได้น่าจะติดเรื่องโควิดเรื่องอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่ทุนสร้างต่างๆใดๆจนสุดท้ายแล้วได้ฉายแล้ว วันนี้ในโรงภาพยนตร์นั่นเองนะคะ บึงกาฬ The Lake เนี่ยเรื่องย่อมีอยู่ว่านะคะ น้องวันใหม่บีบิวจำได้ว่าเป็นน้องวันใหม่ แต่ว่าชื่อในเรื่องจำไม่ได้นะคะ น้องวันใหม่เนี่ยเขาได้ไปเจอไข่ใบหนึ่งค่ะ ที่มีความมหึมาใหญ่โตมโหระทึกมาก แล้วเมื่อน้องเจอไข่ใบนี้ค่ะ บึงกาฬทางจังหวัดก็ได้เปลี่ยนไปค่ะ จากจังหวัดที่สงบสุขกลายเป็นหายนะครั้งใหญ่เรียกว่าทรงภัยพิบัติได้เลยค่ะ จนทำให้นะคะ เจ้าหน้าที่หรือผู้ที่มีความสำคัญต่างๆเนี่ยต่างต้องรวมตัวกันเพื่อจับไทจูตัวนี้นั่นเองนะคะ เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรบีบิวอยากให้ทุกคนนะคะ ไปติดตามรับชมกันได้ในบึงกาฬ The Lake วันนี้ในโรงภาพยนตร์นั่นเองจ้ะ มา เข้าสู่รีวิวรีใจของบีบิวนะคะ ก็บอกเลยว่าจริงๆแล้วว่า ไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวังค่ะ ส่วนตัวอันนี้ขอปูพื้นฐานก่อน ขอปูพื้นของทุกคนก่อนว่าบีบิวไปดูด้วยหมุดหมายอะไรนะคะ ตอนแรกเนี่ยที่บีบิวหลังจากดูเรื่องเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วก็คือ แย้แล้วกัน เรียกว่าน้องแย้ น้องแย้เนี่ยน้องกี้ช่องกี้อลันนะคะ ใน TikTok ไปตามกันได้ เขาก็ได้มาขายบีบิวต่อว่าเฮ้ยพี่มันมีอีกเรื่องนึงที่จะเข้าฉายในไทยเนี่ยเร็วๆนี้เลย เรียกว่าแบบ CG คือดีตัวสัตว์ประหลาดก็คือเลิศคือเวอร์ไปเลย ก็คือเรื่องบึงกาฬ The Lake นั่นเองค่ะ พอหลังจากบีบิวได้ดูตัวอย่าง แม่เจ้า แม่จ่าย เฮ้ย มันดีว่ะ มันดูมีความหวังว่ามันดูแบบเฮ้ยอะไรอะโย มันดูแบบสมจริงกว่านอนแย้พอสมควร ไม่เรียกพอสมควรเรียกว่าเยอะเลยดีกว่า มันดูจริงมากๆอ่ะ มันดูให้ feel แบบ Jurassic Park ให้ feel แบบก็อดซิลล่าทำนองนั้นเลย บีบิวตั้งหมุดหมายแล้ว แต่ก็ยังปักในใจอยู่เหมือนเดิมว่า หนังไทยเราจะให้เกรด B ไปก่อน ให้เกรด B ไว้เราจะไม่ให้นางเยอะ จะไม่หวังเยอะ เพราะว่าถ้าไม่หวังเท่ากับไม่ผิดหวังนั่นเองค่ะ ซึ่งสำหรับบีบิวไม่ได้ผิดหวังเลย เอาอย่างนี้ เพราะว่าเราไม่ได้หวัง มันเลยทำให้บีบิวแบบ รู้สึกดีเมื่อได้ดู แต่ก็ยัง รู้สึกว่ามันไปได้ดีกว่านี้นั่นเองค่ะ มาสู่ข้อดีกันดีกว่า ข้อดีอย่างแรกก็คือเจ้าไทจูนั่นเองค่ะ เจ้าไทจูเนี่ยนะคะ ตัวเนี้ยมันมีความสมจริงที่บีบิวดูแล้วฟินเวอร์ คืออย่างแรกเลยอ่ะเขาใช้เทคนิคสร้างเจ้าสัตว์ประหลาดตัวเนี้ยของจริงขึ้นมา คือเขาไม่ได้สร้างแบบทั้งตัวนะ คือสร้างแบบครึ่งตัวมา เพื่อให้มัน relate กับนักแสดงได้ให้มันดูแบบว่านักแสดงเวลาเขาแสดงมันจะได้รู้สึกว่ามันมีเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้จริงๆ และทำให้คนดูก็รู้สึกด้วยว่าเจ้าไทจูตัวเนี้ยมันมีชีวิตจริงๆค่ะ เขาใช้เทคนิคเนี้ยเหมือนกับ Jurassic Park เป๊ะๆเลย ซึ่ง Jurassic Park เนี่ยเขาก็เนรมิตเจ้า T-Rex ขึ้นมาเพื่อให้มันดูจริงใช่ไหมคะ เจ้าไทจูเนี่ย มันเป็นสัตว์ประหลาดที่ควบรวม3สัตว์เข้าด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลาดุก งูแล้วก็จระเข้ค่ะ ซึ่งฉากเปิดตัวของนางอ่ะ เฮ้ยบีบีบอกเลยว่าอลังการ มันไม่ได้แอบซ่อนอะไรนะ มันมาให้เห็นจะจะตรงๆเลยว่า ฉันคือไทจู ฮัลโหลจะเอ คือแบบมาอย่างนี้ไปเลยแล้วบีบิวเฮ้ย work ว่ะ ถึงแม้ว่า บางซีนที่เขาลดขนาดไทจูลงมาให้เป็นแบบชุดคนที่สวมใส่อะค่ะบีบิวก็ยังรู้สึกว่ามันค่อนข้างจริงอยู่ดีด้วยการที่เขาจะใช้มุมกล้องแบบเฮ้ยพลิกเฮ้ยหมุนเฮ้ยแอบแบบผ่านช่องไม้ผ่านอะไรอย่างเงี้ยบีบิวก็ยังรู้สึกว่ามันก็ยังดูจริงแล้วมันทำให้เราเชื่อได้ว่ามันมีไทจูตัวนี้อยู่ที่บึงกาฬจริงๆ อันเนี้ยบีบิวชอบ แล้วความโหดความดิบของมันอะก็เด็ดขาดกว่าแย้นะสำหรับบีบิวนะ รู้สึกว่ามันทำให้เรารู้สึกมันอยากจะเปิด war กับมนุษย์ที่บึงกาฬแล้วอะแบบมึงมามึงมาเอาดิเอาดิเอาเลยไม่ใครหน้าไหนใครหน้าไหนจะทำร้ายกูมามามาเดี๋ยวฉันจะฟาดเรียบอะไรอย่างเงี้ยบีบิวชอบ แต่ว่า หลังจากเนี้ยอาจจะไม่ได้ชอบอ่ะเดี๋ยวเราค่อยเว้นตรงนี้ไว้ก่อน เราไปในจุดหมายต่อไปค่ะ จุดหมายต่อไปก็คือการดำเนินเรื่องที่ฉับไว ตอนแรกอ่ะก็คิดว่ามันน่าจะนาน คิดว่าแบบเฮ้ยมันน่าจะต้องปูเยอะหน่อยเหรอวะ ไทจูมันคืออะไร อีตัวนี้มันมาจากอะไร เฮ้ยเขาไม่ให้เราเสียเวลาเยอะเลยเว้ย เขาพาเราไปรู้จักไทจู พาไปรู้จักกับกลุ่มชาวบ้านหนึ่งกลุ่มที่พบปะไทจูมาแล้ว แล้วก็บอกทุกคนว่าเฮ้ยมันมีไทจูมันมีสัตว์ประหลาด ซึ่งเดี๋ยวมันจะมีครอบครัวคนเนี้ย ที่เราจะเห็นว่าเขาอะค่อนข้างเป็นส่วนสำคัญ ทีเดียวในเรื่องนี้นะคะ ซึ่งเรื่องอะดำเนินเรื่องไวมากบีบิวไม่ต้องรอนานเลย แล้วก็รู้เลยว่าที่เนี่ยมันคืออะไรไทจูมาตอนไหน แล้วมันกำลังจะตามหาอะไรอยู่ หลังจากนั้นนางก็จะอาละวาดไปทั่วไปตรงนั้นตรงนี้ต่างๆใดๆหลายๆที่นะคะ แต่สิ่งที่ดีของมันก็คือการเล่าเรื่องที่ดีใช่ไหมคะ แต่ว่าสิ่งที่ไม่ดีเลยก็คือ การตัดต่อและ การเล่าเรื่องที่ชวนงง ก่อนหน้านี้บีบิวบอกว่าเอ้ยมันดำเนินเรื่องไวแต่การเล่าเรื่องอ่ะค่อนข้างที่จะแย่พอสมควรค่ะสำหรับบีบิวอ่ะมันมีอะไรให้โฟกัสเยอะมากๆเดี๋ยวบีบิวจะเล่าตัวละครให้ฟังนะคะตัวละครมีใครกันบ้างหนึ่งเลยเจ้าไทจูใช่ไหมคะสองชาวบ้านที่จะประกอบไปด้วยน้องวันใหม่คุณออมสุชาแล้วก็คุณอาร์ตี้อ่ะสามตัวละครเนี้ยจะมีความสัมพันธ์ที่ ดีกับไทจูละกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวทุกคนจะไปรู้เองว่าตอนไปดูอ่ะสามตัวละครเนี้ยมันมีความสัมพันธ์อันดีกับไทจูอย่างไรนะคะแล้วก็อีก ตัวละครกลุ่มที่3ก็คือกลุ่มของตำรวจค่ะซึ่งจะเป็นหัวหน้าตำรวจเป็นทีมที่จะจับเจ้าตัวไทจูอันนี้นะคะอันที่4ก็คือคุณตำรวจอีกเช่นกันนะคะที่รองลงมาจากทีมตำรวจทีมใหญ่ก็คือคุณตุ้ยธีรพัฒน์ค่ะซึ่งคุณตุ้ยธีรพัฒน์เนี่ยจะมีซับตัวละครแยกออกไปอีกก็คือคุณลำไยไหทองคำที่เล่นเป็นลูกของคุณตุ้ยธีรพัฒน์นะคะแล้วก็กลุ่มที่5ค่ะคือกลุ่มนักวิจัยที่มาจากจีนนั่นเองค่ะเห็นป่ะทุกคน การเล่าเรื่องทั้งหมดที่จะต้องโฟกัสกับตัวละครมีทั้งหมด5ตัวด้วยกันซึ่งอี5ตัวเท่ากันทั้งหมดอันเนี้ย มันทำให้เกิดความชิบหายไววอดขึ้นมาค่ะความชิบหายไววอดในที่นี้คืออะไรคือการที่ ตัวละครแม่งเยอะไปหมดมันต้องแตกไปหลายแขนงมากเราไม่รู้ว่าหนังต้องการจะโฟกัสตัวไหนก่อนสักพักหนึ่งเล่าถึงไทจูใช่ปะก็ไปโฟกัสที่บ้านคุณออมสุชาบ้านคุณอาตีเอ้ยไอตัวเนี้ยมันมีความสัมพันธ์ไทจูนะ blah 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 แล้วก็ตัดไปที่ตำรวจค่ะตำรวจออกไปตามล่ามีการกางแผนที่บอกว่าเนี่ยตรงนี้นะมันคือจุดที่เกิดขึ้นในบึงกาฬ1 2 3 4แล้วก็จะมีห่างๆไปอีกเป็นที่5ที่6แต่ก็จะบอกว่าเฮ้ยเราไปหาตรง4ดีกว่าซึ่งวิวก็แบบแล้ว4มันอยู่ตรงไหนเหรอ มันคือตรงไหนอะแล้วอยู่ดีก็ตัดสลับไปตรงนั้นไปเลยอ่ะและยังไม่พอมีการ กลับไปหาคุณตุ้ยธีรพัฒน์ว่าคุณตุ้ยธีรพัฒน์เนี่ย เกิดอะไรขึ้นเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นแล้วมีปัญหาอะไรอยู่กับคุณลำไยไหทองคำแล้วอยู่ดีก็ต้องมาช่วยอ่ะแล้วก็ตัดไปอีกตัดไปที่ทีมวิจัยจากจีนจ้ะว่าทีมวิจัยจากจีนเนี่ยเขามาวิจัยอะไรแล้วเกิดแบบไปเจออะไรที่มันผิดปกติ something บางอย่างอ่ะแล้วก็ตัดกลับไปอีกตัดกลับที่ไทจูแล้วก็ตัดกลับไปอีกที่บ้านออมสุชาแล้วก็ตัดกลับไปอีกตำรวจแล้วก็ตัดกลับไปอีกตุ้ยธีรพัฒน์อยู่อย่างเงี้ยตลอดเกือบ2ชั่วโมงพี่บิวก็แบบ ต้องโฟกัสอะไรอ่ะ <laughs> ฉันดูอะไรเหรอและก็มีการผจญภัยกันเกิดขึ้นตามล่าไทจูเดี๋ยวซ้ายมาขวาไปตัวเล็กตัวใหญ่นั่นนี่นู่นว่ากันไปจนสรุปสุดท้ายแล้วมันไปจบอยู่ตรงที่ธรรมะ งงปะล่ะตามล่าไทจูอยู่ดีวกกลับมาเป็นธรรมะสอนใจเฉยคือแบบ what the heck คืออะไรอ่ะเฮ้ยพี่บิวดูแล้วพี่บิวขำมากเว้ยกับการที่องค์3เขาเลือกที่จะจบแบบนั้นคือมันดูออกเลยว่ามันมีการถ่ายทีหลังหลังจากที่ถ่ายองค์1และองค์2ไปแล้วองค์3ก็คืองงไม่ไหวอยู่ดีก็วนกลับมาที่ตรงนี้แล้วเพิ่งมาเล่าว่า ต้นกำเนิดเกิดขึ้นของไทจูมันเป็นอะไรแล้วคืออะไร แต่ ปมที่เหลือที่ผูกเอาไว้อะกับครอบครัวออมสุชาและไทจูอะไม่มีส่วนขยายไม่มีอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเคลียร์จัดชัดเจนอะไรเลย เนี่ยคือข้อเสียที่บีบิวมองออกว่าถึงแม้เขาจะเล่าเรื่องดีอะแต่ไอจะเล่าเรื่องรวดเร็วก็ตามแต่ช่วงองค์2องค์3ที่เหลือมันอิเละเปะปะสเปะสปะทุลักทุเลไปหมด มันติดปัญหาอยู่ตรงที่การเดินเรื่อง ที่หลังจากเนี้ยจะเล่าอะไร การตัดต่อที่ไม่ smooth มันดูออกเลยว่าตัดอีนั่นยัดอีนี่ไปอีนี่ยัดอีนู่น มีการอาจจะ brief ให้มีความยาวของหนังสั้นลง เรื่อยๆ จนเราเห็นมันอยู่ประมาณเกือบ2ชั่วโมงนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเลยเราเห็นว่า มีการตัดบทของทีมนักวิจัยจีนค่อนข้างเยอะ รีวิวดูรู้เลยว่าแบบ มันถูกตัดอะแล้วรีวิวไปเห็นโพสต์อันนึงของพี่จากเพจนานาบันเทิงนะคะ เขาบอกว่าหลังจากที่เขาได้ดูเปิดตัว 5 นาทีของบึงกาฬไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว จนอาทิตย์นี้มีการฉายจริงเกิดขึ้นอะเขาได้เห็นว่าในตัวอย่าง 5 นาทีอะที่ปล่อยออกมาให้ดูก่อนอะมีการตัดทอนออกไปจาก ตัวหนังที่ฉายจริงในประเทศไทย เพราะฉะนั้นมันดูออกเลยว่ามันมี 2 เวอร์ชันค่ะ ซึ่งเวอร์ชันแรกก็คือที่เราได้ดูในประเทศไทยกับเวอร์ชันที่ 2 ที่เอาไปฉายจีนนั่นเองหรืออีก 60 ประเทศทั่วโลก ซึ่งทำไมไม่เอาฉายเวอร์ชันเดียวกัน กลัวคนไทยรำคาญเจ้าทีมนักวิจัยจีนหรอ หรือว่าอะไรหรอสำหรับรีวิวรู้สึกมันไม่แฟร์เว้ย ไม่แฟร์ที่ทำไมคนไทยถึงได้ดูอีกเวอร์ชันหนึ่งแล้ว คนเมืองนอกได้ดูอีกเวอร์ชันหนึ่งแต่ มันมีคำถามไงว่าทำไมถึงตัดฉากนั้นออกไปทั้งๆที่ฉากนั้นดูดีและดูสมเหตุสมผลพอที่จะช่วยยกระดับหนังให้มันดูมีความรู้เรื่องได้อย่างหนังนั้นเองนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับแบบ สิ่งที่พี่บิวจะบอกอีกข้อดีอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันแบกหนังทั้งเรื่องนั่นก็คือการแสดงของนักแสดงนั่นเองค่ะ การแสดงของนักแสดงเรียกว่าดีไม่ไหวนะคะ อย่างคุณออมสุชาและคุณตุ้ยธีรพัฒน์บีบิวรู้สึกว่าสองคนนี้เล่นได้ดีมากๆค่ะ ไม่ว่าจะซีนดราม่าซีนต่อสู้ต่างๆใดๆเขาทำให้เราเชื่อได้ค่ะว่ามันมีไทจูอยู่ตรงนั้น มันมีความห่วงใยของครอบครัว มันมีความอันตรายของไทจูที่กำลังคืบคลานเข้ามา แต่หนังเลือกที่จะไปโฟกัสทุกอย่าง แล้วไม่ flashback เล่าอะไรให้เราฟังเลยสักอย่าง มันเลยทำให้เราไม่มีความผูกพันกับตัวละคร ไม่รู้ว่าอีนี่ผูกพันกับครอบครัวยังไงสุดท้ายแล้ว คุณออมสุชาทำไมถึงห่วงเด็กห่วงพี่น้องขนาดนั้นทั้งที่แบบเฮ้ยคุณไม่ได้เจอกันหรือว่าคุณไม่มีการเล่าความสัมพันธ์อะไรต่อมาขึ้นมาแล้วอยู่ดีๆมันไปปะกับไทจู แล้วมันเกิดมีความสัมพันธ์อย่างนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรทำไมมันมีคนเข้าใจไทจูอย่างนั้นแล้วดูปกป้องไทจูแบบนั้น อะไรหลายๆอย่างมาดูสเปะสปะไปหมดดูแบบ ถ้าจริงๆเลยนะทุกคน ถ้าเขา ตัดต่อดีนะ แล้วก็เล่าเรื่องได้ดี เราว่าทุกอย่างมันจะ smooth มากกว่านี้เยอะมากๆเลยนะคะ ก็เนี่ยคือความในใจของบีบิวที่รู้สึกว่าจริงๆหนังเรื่องนี้มันดีเลยนะสำหรับการที่จะยกระดับหนังไทยให้ขึ้นมาดีอีกหลายๆระดับเลย โดยเฉพาะการทำไทจูออกมาให้มันดูสมจริง ทุกอย่างมันดูแบบ มันดูที่สุดอะที่สุดของที่สุดแล้วอะมันดูสมจริงระหว่างที่ดูอะบีบิวได้ feel Jurassic World Jurassic Park ได้ feel ก็ซิล่า มันมีแบบนั้นเลยอะแล้วตอนต้นเรื่องที่เปิดออกมาว่าไทจูมันดูแบบนั้นอะมันมีซีนที่แบบผ่านรถมันมีสิ่งที่ทำให้น่ากลัวนั่นนี่นู่นอะบีบิวแบบภูมิใจมากรู้สึกเฮ้ยรู้สึกดีเลยว่ะที่ตีตั๋วมาดูบึงกาฬแม่งใช่มันใช่เลยอะไรอย่างเงี้ยสำหรับบีบิวคืออย่างนั้นเลยจริงๆนะคะติดอย่างเดียวจริงๆค่ะการลำดับเรื่องที่พลาดไปหน่อยแล้วก็การตัดต่อที่โดดไปโดดมาทำให้คนดูเองก็งงงวยอีกเช่นเดียวกันนะคะส่วนคะแนนที่บีบิวจะให้กับบึงกาฬ The Lake ก็คือ 6.5 เต็ม 10 นั่นเองค่ะ เย้ ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่เลยบีบิวยังอยากให้ทุกคนไปดูด้วยตาตัวเองนะเพราะว่า หนังทุกเรื่องอ่ะมันก็ไม่ได้ถูกจริตกับบีบิวทั้งหมดแล้วบางทีหนังเรื่องนี้อาจจะถูกจริตกับคนดูก็ได้เว้ยถึงแม้ว่าบีบิวอาจจะดูแล้วแบบ ไม่ get ในบางอย่างขำกับธรรมะที่ใส่เข้ามาหรืออะไรก็แล้วแต่แต่มันก็แบบที่สุดแล้วที่เราได้เห็นไทจูตัวเป็นๆแบบนี้ที่มันออกมาแล้วสมจริงขนาดนี้ขนาดมี CG มาช่วยเราก็ยังรู้สึกว่ามันก็ดูสมจริงถึงแม้ว่าจะมีบางฉากที่เป็นก้อนเว้ยแต่เราก็ยังรู้สึกว่ามันจริงกว่าน้อนแย้เยอะมากๆแล้วบีบิวกล้าพูดเลยนะว่าถ้าเอาน้อนแย้มาปะทะกับเจ้าไทจูตัวเนี้ยบีบิวบอกเลยว่าไทจูสู้ได้แย้อาจจะสู้ไม่ได้ก็ได้ด้วยซ้ำคือถ้ามันเกิดมันมีการ cross จักรวาลกันเกิดขึ้นอ่ะบีบิวบอกเลยว่าอีมวยคู่เนี้ยมันแน่นอนค่ะ ก็สำหรับบีบิวนะคะขอจบรีวิวบึงกาฬ The Lake เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากจะคอมเมนต์อยากจะเล่าอะไรให้บีบิวฟังเกี่ยวกับบึงกาฬสามารถคอมเมนต์กันได้ด้านล่างเลยค่ะบีบิวจะมาคุยกับทุกคน ทุกคอมเมนต์แน่นอนค่ะแล้วก็ถ้าใครนะคะยังไม่เคยติดตามโซเชียลมีเดียต่างๆของบีบิวเลยสามารถติดตามได้ตาม ด้านข้างนี้เลยนะคะพิมพ์คำว่า AQUABBIEW ค่ะมีทั้ง Facebook YouTube IG แล้วก็ TikTok ให้ติดตามกันนะคะยังไงก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ